สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ 12 พฤษภาคม พศ 2566 เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง ปู่ 40 เนาะค่ะปู่ว่าจะปล่อยแนวทางเลขล่างให้มื้อนี้เนาะค่ะ เอามาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่า ปู่จะปล่อยให้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
เป็นล่าง
ล่าง หลักสิบล่างสี่เม็ดเดียวครับผมเนาะ
จับคู่ล่าง
ยังไม่จับคู่ให้ครับผมจะจับคู่ให้มื้อนี้ครับผมเนาะ หลักสิบบนเก้า
หลักสิบบน หลักสิบบน
ครับผม
ถ้าเราเอาตัวนี้
ครับ
4กับ6นี่
ครับ
มันจะเป็นงวดที่42
42งวด
หลักสิบมันเด้
หลักสิบ
ยังไม่หลุด42งวด
ครับ
หมายถึงจะเอาหลักหน่วย7กับ8
7กับ8
7กับ8ยังไม่หลุดด้วยกันแต่ว่า
หลักหน่วย
เท่ากันหลุดอันนั้นไป
หลักหน่วยล่างมาปู
หลักหน่วยล่าง
7กับ 8
วิ่งล่างเขาเอาวิ่งล่างมาใส่ ปกติมันออกได้ทั้ง10ทั้งหน่วย
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเขามาใส่จับใส่หลักสิบเพราะว่ามันบ่ซ้นกันนะ
หลักสิบ ครับ
อาจจะไม่โศก ถ้าบ่หลุดถูกแน่นอน
<laughs> นี่ครับผมเนาะปูวาครับผม ถ้าไม่หลุดเข้าแน่นอนครับงวดนี้ครับ
อันนี้เขาเน้นหลักสิบได้นะได้
ครับผม สี่หลักสิบล่างเดินดีมากครับผมเนาะ
ยังไม่หลุด <coughs> มันหัวจะได้42งวดงวดนี้เป็นงวดที่ 43 แมนหลักสิบล่าง
หลักสิบล่างเดปู อ๋อครับผม
ตัวนี้มันจะ20กว่างวด
หลักสิบล่างครับ หลักหน่วย
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
สองตัวมาล่างนะ
ครับ
สองตัวมาล่าง
แมนสองตัวมาตัวล่าง
ครับผม
ก็จะเป็น
ปูจับคู่ให้แล้วท่านผู้ชม
47
48ครับผม
47
โอ้
48ผู้เขาได้เขียนว่าอ่านก่อนแล้ว
อ่านก่อน
ผมวงกลม
ไอ้
วงกลมที่ 48
ถึงแล้วปูบ่เนี่ย ถึงแท้ๆนี่ละ
ถือแท้
48ถึงแท้งวดนี้
47 48
ครับผม
เน้นเด้
เน้นเลยว่าปู
เขาเน้นให้
เน้น48ครับผมเนาะ
เน้น48ส่วนนี้ก็สิเน้นให้กัน
ครับผมปู
อ้าวชุดบน
ชุดบนจะเน้น
93นั่น
93ครับ
93
มันนี่อย่าลืมว่า97ตัวเดียวนี่
97
อ๋อครับ
97ตัวเดียวนี่เป็นงวดที่43ได้ยังบ่หลุดนี่
โอ้97ตัวเดียว
อ๋อครับผม
บน
97เพิ่มเติมเม็ดหนึ่งครับผมเนาะ
อันนี้ เฮาว่ามันเดินยาวมันเข้ามาแล้ว42งวด
ครับผม ครับ
ครับ
งวดนี้จะได้97เม็ดเดียว
97เม็ดเดียว
แม่นพิจารณา
ครับโอ้ท่านผู้ชม
อืม
ครับผม
ปูบอกว่าถ้าเม็ดเดียว97ชุดบนครับผม
นี่ครับผม
มันได้คู่เดียวงวดนี้ หลัก10ได้9หลักหน่วยได้7 งวดที่ 43แต่ว่าย้ำมันบ่เดินต่อนะเฮาเลยบ่กล้าว่างเฮาเลยว่างตามปกติของมัน
ครับผมปู ครับผม อ๋อ ครับผมปู นี่ครับ บนหลักสิบครับผมเนาะเก้าครับผม 93 94 96วงกลมที่93ครับแต่ว่า97ครับผมเนาะ เม็ดเดียวปูวาครับผม
ปากโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายครับผม
โค้งสุดท้ายบ่ปู7นี่คือหลักหน่วยเล่นบ่ปู
แม่น
อืม
7หลักหน่วยงวดที่ 43 9หลัก10งวดที่43คือกัน
ครับ
ครับผมปู
มันจะได้อย่างละโตนะ
ครับ
แต่ว่าเฮายามมันหลุดยามหลักหน่วยมันหลุดจังซี่แหม
ครับ
เลขแปด
นะ
นี่ครับผมเนาะ
เดินยาวๆก็เสียวได้คือกัน
ครับ
มีแค่6คู่ครับผมเนาะบนล่าง6คู่ครับผมแต่ว่าแยกบนแยกล่างครับผมเนาะผมว่าเหรียญบนล่างจะดีกว่าปะปู6คู่เอง
<laughs> แล้วแต่สิพิจารณา
ครับปู
ครับผม
ล่างนี่หลักหน่วยนี่หนึ่งบ่มีในสูตรปูบ่ครับ
เลขวิ่งมัน7กับ
7 กับ8
ครับ
8 แม่น
เอ้าปูคือ
อันนั้นหลัก10เฮา
อันนี้ หลักสิบ
หลัก 14 กับ
ฟันหลัก 10 เฮารูดหลัก10 4ตัวเดียว
สี่ตัวเดียว
โอ้ครับ4 1ก็มีโอกาสได้มาปู
มันเฮาได้7กับ8มาจับ
อ๋อแค่ 7กับ8
อ๋อ7กับ8ปักหลักหน่วยบ่ปู
ปักหลักหน่วย
ปักหลักหน่วยครับผม
ครับแต่ว่าในสูตรปูหนึ่งบ่มีในหลักหน่วย
มันมาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยแต่ว่าหลัก10เฮามีแล้วนะ
โอ้ครับปู
ครับผมปู
คืองวดที่ผ่านมาคือกัน
ครับ
เฮา
อืม
มี6หลักหน่วยแล้ว
หลักหน่วยบ่มีหนึ่งเลยบ่ครับ
บ่มีหนึ่งเลยบ่ปูบ่ติดหนึ่งบ่ครับสูตรปู
คันอยากให้มันมีหนึ่งเฮาก็รูดหลัก10
รูดหลักสิบ
40 ถึง
ก็จะมีหนึ่งเลย
49มีหนึ่งแน่นอน
อ่า
41ดังมากครับผมเนาะ
ครับ
41ดังมาก
เฮาหลีกเลขดังไป
ก็เลยถามให้ FC พี่น้อง
ครับผม เพราะว่าวันเลือกตั้งครับผมเนาะ
41 มันก็มีแต่ว่าเฮาบ่จับนะเฮาจับเอา4นี่คือหลัก10หลัก
ครับ โอ้
หลักสิบ
10หลัก10ล่าง
ครับ
4เม็ดเดียว
ครับผม
ถามมีหนึ่งคือหลุดหลักสี่หลักสิบเล่นมาปู
แม่นก็แม่นหนึ่งเฮาก็รูดเอา
ครับผม
41 42ฮอด49
ครับผม
แต่ว่าเฮามาเน้นให้แค่2คู่นะ
เน้นแค่47 48ครับผมเนาะ
เน้น
เน้นสองคู่ครับผม วงกลมที่48แบบปู
นั่น
ครับผมคือวงกลม48ปู
งวดที่แล้วกันเฮาวงกลมอีหลีมันจะเป็น 65
ครับ
65
แม่นแต่ว่าเฮาบ่วงกลมเพราะว่าเฮามาเน้น ที่แรกมันก็มี ที่แรกนี่มันก็มี56มันมา
ครับผมปู
ครับอยู่ในชุด
นี่ออกเฉพาะในวงกลมคนฟังดีๆจะรู้จัก ออกแต่เฉพาะในวงกลมมันมานี่
ครับ
เฮาเอา 5 6 5 8
ครับผม
5 6 5 8แล้วก็6 6 6 8เห็นบ่
ครับ
เฮาก็เลยที่แรกเฮาเน้นหากับ6หลักสิบล่าง
ครับผมปูหลักสิบลาง
เฮามาฟัน6เม็ดเดียวนี่เด้
ครับผม
เฮาก็6 6 6 8แล้วก็5 6จะเป็น6
5 6
5 เห็นบ่
ครับผมเพราะว่าหกเป็นเดียว
ตัวนี้จังบ่เอานี่มันบ่มี6มัน 58 มันจะมีอยู่3คู่นะ
อ๋อ ครับผม ครับผม
3คู่ตรงจังซี่นะ คันเฮาเน้น6มันก็จะเป็น6 5จังซี่นะ
ครับ
นั่นล่ะนี่6 5มาสิมันจะกลับมาสิ ออกแต่เฉพาะในวงกลม
ครับ ออกเฉพาะในวงกลมนะปู
แมน
โอ้งวดนี้
ตัวนี้ก็ ตัวนี้47กับ48 นี่คือตัวในวงกลมเลยนะ
แปด
ตัวในวงกลม
ครับผมปู
นี่แหละ
47 48เอาครับผมเนาะ
มันมีอยู่สองคู่
เอาไปหาสี่ครับผมเนาะ48งวดนี้มักอยู่ครับผม
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
มักกะจัดขัดกระพัน
10 บน 9ด้วยพี่น้องเด้
เป็น
อ
ค่ะปู
แนวทางเสียได้นี่เด้อ
ครับ
ครับผมปู
แต่ว่ามันเดินได้ดีดอก
ค่ะ
แล้วปูถามนะครับผมหลักสิบล่างขึ้นได้ตัวเดียววันนี้ครับ
หลักสิบล่างมันได้ตัวเดียวงวดที่แล้วมันได้5 กับ 6
ครับ ห้ากับหก ครับ
เขาเน้นที่ 6แมน
นั่นที่หก ครับผม
นั่นแหละ
งวดนี้ได้ห้าตัวสี่ตัวเดียว
ได้4ตัวเดียว
ครับผม
บ่มีตัวที่สอง
อ๋อ
มันคันเฮาสิเอางวดที่43
ครับผมปู
มันมีสูตรอยู่เด้
ครับ
นี่ถ้าจะเอางวดที่43หลักสิบ
หลักสิบ
อันนี้งวดที่42นั่นมา
ครับผม
อ่านมาอันนี้งวดที่43 เฮาเอาตัว
สี่สิบสาม
สถิติ
ครับ
มันจะชนกันที่
สี่กับหกนะปู
4กับ6 สิไหม
ครับผม สี่กับหกครับ
แม่นยังว่าท่านรู้แต่ว่าเฮาคัดเนี่ยมัน เอาสูตรที่3มาเน้นออกมันมี4
ครับผมปูครับ
นั่นแหละมันเลยเป็น4หลักสิบ
สี่หลักสิบอ๋อครับผมเนาะปูวาครับผมสี่หลักสิบล่างครับผมเนาะเดินดีมากครับผม
40กว่างวดแล้ว
งวดนี้งวดที่
นารุดมากเลย
ค่ะปู
43ของปูเนี่ย
เอาค่ะท่านผู้ชม
แมน
งวดนี้งวดที่ 43ครับผมเนาะนี่ครับผมตามนี้ล่างสี่ครับผมจับคู่บน
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ